ฟังเพลินเชิญฟัง สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ครูทิพย์สายตัดต่อ พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนเติบโตทั้งพลังความคิดและเงินในกระเป๋าของคุณ วันนี้นำเสนอนิทานเรื่องเทวดากับนางฟ้า ขณะที่เทวดาองค์หนึ่งกำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่นั้น เขาก็ได้พบสิ่งหนึ่งคล้ายกับผลแอปเปิลวางอยู่บนพื้น เทวดาจึงลองใช้เท้าเหยียบดู แทนที่สิ่งนั้นจะแหลกละเอียดลงไปกับพื้น มันกลับเป็นขนาดใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่า ด้วยความสงสัย เขาจึงเหยียบมันแรงขึ้น พร้อมกับใช้ไม้ตี แต่มันก็ยังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็เต็มทางเดิน จากนั้นนางฟ้าก็ปรากฏตัวพร้อมกล่าวว่า อย่าประหลาดใจเลย สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นั้นเป็นพลังแห่งการต่อสู้นั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ชัยชนะย่อมเกิดแก่ผู้ที่มีความพยายาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังพอดแคสต์ครูทิพย์ แล้วเจอกันพอดแคสต์หน้าครูทิพย์สายตัดต่อ สวัสดีค่ะ